แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี top license อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน Trading View ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่ายๆ เพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิมก็สำหรับกราฟล่าสุดตอนนี้นะฮะสัปดาห์ที่แล้วนะครับกราฟได้ทำโครงสร้างลงมาเรื่อยๆนะครับถ้าเรามองตามโครงสร้างนะก็จะประมาณนี้นะครับลงมาเรื่อยๆก็จะตีสวิงตาม low นะฮะอันนี้ก็จะเป็น low เขาทั้งหมดนะครับที่เขาลงมา ล่าสุดนะครับ เขาได้มีการ break high นะฮะก็คือจุดนี้นะถ้าเกิดว่าเขาจะลงต่อเนี่ยเขาไม่ควรทำ high สูงกว่า high ก่อนหน้านะครับล่าสุดนี้เขาทำ high สูงกว่า high ก่อนหน้านะฮะแล้วได้ขึ้นมา test ล่าสุดใน test supply นี้นะครับการที่เขา ยก high สูงขึ้นนะฮะยังไม่ได้หมายความว่า แนวโน้มเขาเปลี่ยนนะครับ เราต้องดูว่า supply ตัวเนี้ย จะสามารถส่งราคา break low ด้านล่างได้หรือเปล่านะครับเบื้องต้นเนี่ยถ้าผมมองว่าการพักตัวชุดนี้นะฮะ ผมอาจจะไม่ได้มองว่าเขาจะลงไป ทำ low ใหม่ ที่ต่ำกว่า low ก่อนหน้านะครับ ผมมองว่าเขาอาจจะมีการพักตัวชั่วคราวชุดนี้นะครับอาจจะลงมาปิด gap ตรงนี้ก็เป็นได้นะครับ โซน ที่น่าสนใจนะครับผมก็จะมองเป็นแบบนี้นะฮะ ถ้าเขาพักตัวลงมาผมก็โฟกัสแค่โซนนี้นะฮะประมาณนี้นะฮะกราฟพักตัวลงมา มีโครงสร้างกลับตัวนะครับแล้วไปต่อ นะฮะมุมมองผมมองว่าเขามีโอกาสขึ้นต่อได้นะครับ ชุดนี้ ในส่วนที่ว่าเขาจะไปไหนได้บ้างนะครับ เราก็มาดูกันนะว่าชุดจะ มีเป้าขึ้นนะครับไปถึงไหนได้บ้างนะฮะ ล่าสุดนะครับกราฟติดแนวต้านฟิโบ 127.2 นะครับที่ supply นี้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาขึ้นต่อได้นะฮะ ผมก็จะมีเป้าขึ้นอยู่ที่ 161.8 ที่ราคา 2884.8 นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เป้าต่อไปตามลำดับเลย ประมาณนี้นะครับมีราคา ช่วง 2917 แล้วก็ 2949 2969 นะฮะประมาณนี้ อันนี้มุมมองภาพกว้างๆนะ ตรงนี้เดี๋ยวผม วาดเส้นไว้ให้นะครับ ราคา 2859.24 นะครับ ถึง 2851 นะฮะ อันนี้เป็นโซน ผมให้เป็นโซน demand นะครับ ถ้าลงมาดูแสงกับตัวภายในนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู time frame ที่เล็กกว่านี้นะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะ ถ้าเราดูในส่วนของ time frame 5 นาทีนะครับ 5 นาทีเนี่ยกำลังพักตัวลงมาเรื่อยๆนะผมก็ยังมองว่าเขามีโอกาส ลงต่อตามโครงสร้างจุดนี้นะ ทำ low ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มา ใช้โซนนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูแสงกับตัวที่โซนนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟราคาขึ้นต่อนะครับ ขึ้นต่อเนี่ยก็จะมีโซนนี้นะครับ ที่ดักราคาอยู่นะฮะ ถ้าเขาขึ้นต่อได้นะเขาจะต้องมีการเบรกก่อนนะครับเบรกชุดนี้ให้ได้ก่อน ถ้าเบรกได้นะครับ เราถึงจะหาจังหวะในการย่อแล้วก็ ย่อแล้วก็ buy นะครับ เบรกชุดนี้แล้วก็ย่อ retest นะครับ การ retest อ่ะเราดูว่าไม่ใช่ว่า retest แค่โซนนะครับ ถ้าลงมา retest แล้วไม่สามารถทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าได้นะครับ แล้วมีแท่งเทียนกลับตัว นะฮะเราก็จะเข้าเทรดนะครับ follow ขึ้นไปนะเป้าหมายก็ มองไปที่ 2884.81 นะครับ ก็คือ high เดิมชุดนี้นะครับ ทับซ้อนกับ QM ด้วยนะครับ ตรงนี้นะเขาเคยมา test ครั้งนึงแล้วนะครับ แต่ก็ ยังหลงเหลือนะครับ ยังหลงเหลือจุดที่กราฟเนี่ยมีโอกาสขึ้นมาได้นะครับ ก็คือ supply นี้นะยังไม่ได้ถูกใช้นะครับ แต่ผมจะไม่วาดไว้นะ เราก็ดูเป็นโซนนะครับ ขึ้นมาแล้ว ดูแสงกลับตัวนะครับ ถ้าเบรกได้ ก็มีแนวโน้มนะครับที่จะไปหาเป้าต่อไปนะครับ แต่ระหว่างทางเนี่ยมีหลายโซนนะครับที่ดักไว้นะครับ มี supply นี้ด้วยแล้วก็ supply ด้านบนนะฮะเดี๋ยวต้องดูสถานการณ์หน้างานอีกทีหนึ่งนะว่ากราฟเบรกแล้วเนี่ย เขาจะมีเป้าขึ้นชุดเล็กไปถึงไหนได้บ้างนะครับประมาณนี้นะ เบื้องต้นดูตามนี้ไปก่อนนะฮะ ชุด sell ชุดนี้นะ ผมอาจจะไม่ได้ เทรดนะครับ ถ้าเขา sell ลงมา ผมอาจจะมารอที่โซนด้านล่างนะครับ 2859 ถึง 51 นะครับว่ากราฟลงมาแล้วเนี่ยมี reaction กับโซนยังไงได้บ้างนะครับ ถ้า มี confirm นะครับ มี pattern confirm หรือแท่งเทียน confirm ประมาณ 5 นาทีหรือ 15 นาทีเนี่ย ก็สามารถใช้เทรดได้นะครับ ภายในโซนนี้นะฮะ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้ในเรื่องของโครงสร้างมากกว่านะครับ เป็นโครงสร้างแบบนี้นะ ก็จะต้องมีการเสียโครงสร้าง มีการ CHoCH หรือยก low break high นะครับ ประมาณนี้นะฮะ สำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนที่น่าสนใจตรงไหนนะฮะเดี๋ยวผมเข้าไปอัปเดตให้ในกลุ่ม Telegram อีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับ จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ